ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เอาให้ชัด
ปัญหาหนึ่งที่มีการพูดถึงคือเรื่องของการลักลอบข้ามแดน และก็เข้าไทยผิดกฎหมายของแรงงานข้ามชาตินะครับถ้าเข้ามาผิดกฎหมายธรรมดาคงไม่เป็นไร แต่มีการพาดพิงไปยังกลุ่มเจ้าหน้าที่หวั่นว่าจะซ้ำรอยช่วงวิกฤตการระบาดระลอกที่2ที่สมุทรสาครด้วย ชายแดนนั้นเข้มอย่างไร ลงพื้นที่ติดตามกับคุณรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ครับ
ไม่เอาคนมานั่งที่หัวเรือก่อนครับ มารวมมาที่หัวเรือ ครับผมทั้งสองลำเลยครับ เอามารวมกันอยู่ลำ ทั้งสองลำเลยครับ
ศรชลกองทัพเรือร่วมกับทุกหน่วยงานในจังหวัดสตูลเปิดปฏิบัติการเข้าตรวจค้นเรือประมงต้องสงสัย2ลำลอยลำหยุดนิ่งกลางทะเลผิดปกติก่อนพบลูกเรือเป็นชาวต่างชาติเกือบทั้งลำมีคนไทยเพียง2คนก่อนทั้งหมดพยายามแสดงเอกสารยืนยันความถูกต้องส่วนเรือหยุดนิ่งเพราะเรือเสียอยู่ระหว่างซ่อมแซม
เพราะของเราถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ได้ยินข่าวมาว่ามาเลเซียติดเชื้อโควิดของอะไรล่ะ สายพันธุ์เดียวกันกับอินเดีย ทางเรารู้ครับ
เจ้าหน้าที่กองทัพเรือชี้จุดเสี่ยงตามเส้นทางคลองตะมะลังในการลักลอบข้ามแดนมักจะมีแรงงานฉวยโอกาสกลับมาจากมาเลเซียไม่ผ่านขั้นตอนคัดกรองเชื้อซึ่งเสี่ยงต่อการนำโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่เข้าสู่ประเทศจึงต้องตรึงกำลังเข้มตลอดแนวเขตแดนน่านน้ำไทย
เขาจะมาแค่คนสองคนหนึ่งเพื่อจะทำความเร็วได้ แล้วก็มันจะทำให้ระวางบรรทุกของเขามีพื้นที่มากขึ้นเขาก็นั่งเป็นปกตินะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเส้นทางที่จะข้ามมาจากมาเลเซียสู่เราเนี่ย ตรงแนวพรมแดนที่ใกล้ที่สุดเนี่ยระยะทางอยู่แค่ประมาณ 6 ไมล์ทะเลนะครับวิ่งมาโดยความเร็วของเรือขนาดนี้ใช้เวลาไงก็ไม่เกิน 15 นาทีถึงฝั่งเรานะครับแล้วก็ลัดเลาะเข้าตามลำคลองนี้
หนึ่งในคนไทยที่ทำงานในมาเลเซียขอกลับประเทศนั่งรอเจ้าหน้าที่รับตัวเข้าสู่กระบวนการคัดกรองเชื้อและกักตัวตามมาตรการเล่าว่ายังมีคนไทยอีกจำนวนมากที่ไม่ยอมกลับมาตามกำหนดการล็อกดาวน์ของมาเลเซียสิ้นเดือนนี้ซึ่งเสี่ยงต่อการถูกผลักดันกลับไทยหรืออาจต้องลักลอบเข้าเส้นทางธรรมชาติ
ครับผลักดันกลับทุกกรณีคนต่างชาติไม่ว่าพม่ากัมพูชาอะไรต้องออกหมด
กรณี มีเพื่อนๆคนไทยบอกไหมคะว่าถ้าเกิดเข้าไม่ได้ก็ต้องลักลอบเข้ามา
มันก็ธรรมดาอยู่แล้ว
นอกเหนือจากปฏิบัติการทางน้ำแล้วนะครับการเดินลาดตระเวนในเส้นทางธรรมชาติตามแนวเขตชายแดนไทยมาเลเซียก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะสกัดกั้นผู้ที่ลักลอบผ่านข้ามแดนเพราะอาจจะมีการนำเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทยในระยะนี้ครับ ทหารลาดตระเวนตามแนวเขตแดนไทยมาเลเซียและวางกำลังซุ่มตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมนำรั้วลวดหนามขึงปิดทุกช่องทางสุ่มเสี่ยงเพื่อสกัดกั้นเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่เข้าสู่ประเทศ
ไม่ว่ารัฐบาลหรือกองทัพบกเองนะหรือทุกๆส่วน นะต้องการให้สกัดกั้นไม่ให้เชื้อเนี้ยนะเข้ามาสู่ประเทศเรานะซึ่งเชื้อก็มากับคนนะมากับคนคนก็ลักลอบข้ามแดน
ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลยืนยันสั่งการตรึงกำลังทุกหน่วยอย่างเต็มที่ในฐานะเมืองหน้าด่านชายแดนโดยเน้นย้ำกำนันและผู้ใหญ่บ้านเฝ้าสังเกตการในพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่อสกัดกั้นเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่
ของกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าตาสับปะรดรีเอ็กซเรย์ในหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งถ้าหากหลุดรอดไปเนี่ยต้องจับมาเข้าสู่กับการโรคเราป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์แอฟริกาสายพันธุ์อินเดียที่ระบาดอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ
แม้เจ้าหน้าที่จะมีความพยายามสกัดกั้นป้องกันการแพร่ระบาดเข้ามาในประเทศแต่ก็ยังมีกลุ่มเห็นประโยชน์ส่วนตัวอาศัยช่องโหว่ผ่านช่องทางธรรมชาติจึงต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนเพื่อนำพาประเทศก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปให้ได้นิติศาสตร์โพธิพิทักษ์ถ่ายภาพรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์ข่าวช่องวัน รายงาน
ขอบคุณคุณรัชตะนะครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าในภารกิจนี้ต่อไปเรื่องสำคัญมากๆขอพักอีกครู่เดียวช่วงหน้าก็อย่าพลาดเช่นเดียวกันเพราะว่าคุณผู้ชมใช่ไหมครับหน้ากากอนามัยแต่ละวันเนี่ยวันเราใช้ประมาณสัก20 ตันได้ชีวิตของพี่ๆที่เขาต้องเป็นคนเก็บขยะและนำไปทิ้งเนี่ยเสี่ยงขนาดไหนติดตามภารกิจนี้ในช่วงหน้าครับ
คุณผู้ชมคะวิกฤตโควิด-19 ในครั้งนี้กระทบคนไทยทุกคนค่ะ เราต้องช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ค่ะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับโครงการวันสร้างสุขของช่องวัน 31 อยากชวนคุณผู้ชมค่ะ ร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เวชภัณฑ์ ยา อุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็น เพื่อนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนค่ะ สามารถบริจาคได้แล้วนะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลย หรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้เช่นกันค่ะ เงินบริจาคของคุณสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่าเลยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าที่ช่วยกันและขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ
เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ